เปิดคำพูดใบเตย แถลงต่อศาลคดี Forex ทรีดี ร่ำไห้ตลอดเวลา เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ที่ห้องพิจารณาคดี เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก นายอมรกุศล ทนายความของนางสาวสุธีวรรณกุญชร หรือใบเตย นักร้องชื่อดังและนายพัฒนพลกุญชร หรือดีเจแมน เดินทางมาเพื่อนัดตรวจพยานหลักฐาน คดี Forex ทรีดี ในความผิดโดยทุจริต หลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกง เจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหามาที่ห้องพิจารณาคดี มีนายพัฒนพลหรือดีเจแมน นางสาวสุธีวรรณหรือใบเตย นายแดเรียลยังหุยไซหรือแดเรียลยัง พร้อมผู้ต้องหาคนอื่นมาที่ห้องพิจารณาคดี เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นการเจอกันในรอบ สอง เดือน หลังจากเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม ดีเจแมนและใบเตยนั่งข้างกัน ดีเจแมนมีสีหน้าเรียบเฉย สู้ผอมลงกว่าครั้งที่แล้ว ใบเตยตัวเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด มีสีหน้ากังวลและร้องไห้ตลอดเวลา ดีเจแมนคอยปลอบแล้วก็เช็ดน้ำตาให้ มีลุกส์ ชาญวิทย์ทวีสิน น้องชายใบเตย ที่มาร่วมฟังการพิจารณาคดีก็ร้องไห้ด้วย ด้านนายแดเรียลยังฮุยไซหรือแดเรียลยัง แฟนของซาร่าคาซิงกินี มีสีหน้าเรียบเฉย ได้พูดคุยกับซาร่าในช่วงแรก ศาลอนุญาตให้ซาร่าได้นั่งใกล้กับดาริล อาจจะคอยเป็นล่ามเพื่อการสื่อสารที่เข้าใจอย่างถูกต้อง ใบเตยขึ้นแถลงต่อศาลว่าขอความเป็นธรรมจากศาล ให้โอกาสออกไปทำงานและทำหน้าที่แม่และดูแลลูก และคนในครอบครัวก็เพิ่งเสียชีวิต